อ่ะ ก็กลับสวัสดี สวัสดี FC สู่คู่สู่คนครับ สวัสดีงามครับพี่น้อง FC ทุกท่าน บรรยากาศหลังหวยออกเป็นจังไดพี่น้อง FC สัญจรรอบที่ผ่านมา โอ้ ไปคักพี่น้อง FC เนาะ กะหลายหม่องหลายบ่อน กะสะดุดไปด้วยกันพี่น้องเนาะรูปแบบแนวทางของ หลายๆหม่องหลายๆบ่อนหลายๆอาจารย์อาจารย์ใดก็ว่าคักล่ะพี่น้อง FC รอบที่ผ่านมา สู้สัญจรบ่ได้พี่น้อง สัญจร เหนียวกว่า <laughs> เหนียวสัญจรเหนียวกว่าพี่น้อง FC ก็หลายหลายคนหลายคนพี่น้อง FC ก็ เอาใหม่ว่าซั่นแล้ววะ เอาใหม่ว่าซั่น ก็พอดีพี่น้อง FC คำว่าเอาใหม่นี่ก็ สำหรับคน สายสู้อีหลีนะพี่น้อง FC หลายคนหลายคนท้อ รอบที่ผ่านมาสัญจรเอาตัวเก่ามาออกน้องเนาะ ก็มีข่าวมาอยู่พี่น้อง FC รอบบางครั้งนะก็มีข่าวมาอยู่ก็บ่คิดว่ามันจะเป็นจริง แต่ว่าก็บ่ได้ใส่ใจกับเลข6 5 5 6ปานใดเพราะว่ามันเป็นตัวเก่านะพี่น้อง FC เนาะ มื้อนี้ก่อนอื่นจะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานน้ำแน่พี่น้อง FC รอบนี้มาเร็วพี่น้อง FC สำหรับเลขลับภูมะเขือ รอบที่ผ่านมาล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวบนไม่สนดับ 16 มันไปออก 31 13 โอ้ย พอเหลือใจเลยพี่น้อง FC คือบอกว่า 61 โหลดนะสิ 31 แบบนี้ไหม โอ้ยกันหลายคนหลายคนกับผิดหวังอยู่ได้พี่น้อง FC เนาะ วันนี้หลายๆอาจารย์พี่น้อง FC รอบที่ผ่านมา ไปมา ยั่ว <laughs> ยั่วให้หวยอั้นดูสิพี่น้อง <laughs> รอบที่ผ่านมายั่วให้หวยอั้นดูสิ บัดนี้ทั้งครูบาอาจารย์ทั้งคุณเพิ่นจะ ซื้อบ่ได้คือกันพี่น้อง FC ซื้อบ่ได้คือกัน แต่ว่ารอบนี้ปล่อยมาแล้ว ล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวบนไม่สนดับคือเก่าครับพี่น้อง FC บ่ย่านดังความแล้วว่า <coughs> ปล่อยเศร้าย่านดังแล้วล่ะแล้วว่า แต่ว่าอย่าฝ่าออกเสียงออกซื่อเถอะแล้วว่าเอาตัวเลขสักวันเบิ่งรอบที่สองของทั้งช่อง เพราะว่ารอบแรกหนึ่ง หัวมันออก6หัวมันออก8 6 5 5 8 6หนึ่ง ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นถือหลายพี่น้องลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นถือหลาย แล้วมารอบเมื่อกี้แนวทางล่างอย่างเดียวก็คือ61ให้มาน่ะ วันนี้มื้อนี้ วันที่16กันยา2568ให้มาก่อนหมู่เลยพี่น้อง FC ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวบนไม่สนดับพร้อมบ่สนดังบ่ย่านดังพร้อมแล้ว อ่ะจะไปฟังรูปแบบแนวทางของครูบาอาจารย์เป็นครับพี่น้อง FC สำหรับ รูปแบบแนวทางเลขลับภูมะเขือเนาะ เลขลับชุดบน ชุดบนรู้สึกจะเป็น ช่วง รอบที่ผ่านมาช่วงโค้ง เกือบโค้งสุดท้ายว่ะพี่น้อง FC เพิ่นจะมารอบสุดท้ายเนาะ จะ เกือบโค้งสุดท้ายหมดละ ถามว่าพัดแอดฝันว่าแอดบ่ทันฝันพี่น้องมื้อนี้ก็ยังจองงวดอยู่ ยังใหม่ๆอยู่พี่น้อง FC มื้อนี้ก็ฮอดวันที่4หวยออกได้2มื้อ3มื้อนึง แล้วกลัวแล้วคนก็หาเงินมาซื้อบัตรซื้อใบไว้งวดใหม่ก็บ่ทันมีอยู่ว่าซั่น แต่ว่าก็สิเอาแนวทางลองไปพิจารณาเบิ่งลองไปเสี่ยงฝันเบิ่งแล้วก็สิลองไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลดูอันนะพี่น้อง FC เนาะ สำหรับแนวทางเลขลับภูมะเขือ ฮือฮาจะได้พี่น้องฮือฮาจะได้ถ้าสัญจรเมื่อกี้ ถ้าบ่ว่าสัญจรเมื่อกี้โอ้เราได้เฮเลยเด้พี่น้อง FC 6116แล้วนะ อันนี้มันสัญจร ไปต่อครับพี่น้อง FC งวดวันที่16กันยา 2568ปากกากับบ่ค่อยออกพี่น้องยังจะไป ตอนนี้คืออยู่ ถามว่าเหตุการณ์เป็นจังไดผมถามเพิ่นอยู่พี่น้อง FC ถามครูบาอาจารย์อยู่ครูบาอาจารย์ เหตุการณ์ทั้งเป็นจังไดกันหน่อยสน เป็นตาย้านบ่กันหน่อยสน พระเจ้าบ่ยุ่งนำพระดอกเราอะ พระเจ้าบ่ยุ่งนำพระ พระก็อยู่ส่วนพระ โยมก็อยู่ส่วนโยมเราว่าจังซี่นะ ถามว่าเขาไปบุญไหว้นำครูบาอาจารย์บ่บ่มีมาบ่มีมายุ่งดอกเราว่า ข่อยก็เฮ็ดหน้าที่ของข่อยไปอยู่เพราะว่านี่แหละเราว่า รูปแบบหน้าช่างวันนี้ครับพี่น้อง FC ให้พี่น้อง FC ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไปก่อนได้อพี่น้องเด้อเพราะว่า อย่ามันดัง ก็สิว่าสั่นเด้แต่ว่าลูกศิษย์เขาเจ้าหาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้อง FC ลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์เพิ่น หลังไว้ออกแล้วเพิ่นก็เงียนกระดาษให้กันปั๊บเพิ่นก็ไปหากันแล้วล่ะ เลขลับลูกศิษย์รับเฉพาะลูกศิษย์ว่าซั่นแล้วว่า เป็นหยังคือให้มาบัดนี้ครับว่ารับ เพิ่นก็เอาง่ายๆว่าตอนแรกเพิ่นบ่อยากได้ดอกพี่น้องเพิ่นบ่อยากออกสื่อดอก ถ้าครูบาอาจารย์สิสร้างสิสมสิสร้างก็คือบ่ให้ขน้อย ให้แนวทาง FC เลยว่าซั่น ว่าซั่นก็เออแล้วแต่เจ้าแล้วว่า รอบนี้ก็มาลุ้นกันพี่น้อง FC เป็นงวดที่2งวดที่2ของทั้งช่อง เพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้61มันออก31 ไปดูตัวเลขแนวทางกันครับพี่น้อง FC สิตรงจิตตรงใจแฟนคลับเป็นช่องบ่เนาะ ก็ไปลุ้นกันเนาะพี่น้อง FC เนาะ รูปแบบแนวทางรอบนี้ เพิ่นให้รอบวังหันมา มาแล้วพี่น้อง FC ล่างอย่างเดียวพี่น้อง ไม่เกี่ยวบนไม่สนดับพร้อมพี่น้อง FC นี่แอดจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางหาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องเนาะ พี่น้อง FC นี่ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวบนไม่สนดับครับพี่น้อง FC ก็คือเน้นๆ แข็งๆ อยู่ที่ตัวนี้ เดี๋ยว โอ้ ลืมวงพี่น้อง นี่พี่น้อง 63 63 เม็ดเดียวพี่น้อง 63 เม็ดเดียว กลับหัวมาพร้อมเป็น 93 ไว้นำ ย่านพี่น้องลืมจังได๋ ก็เลยให้ไปพี่น้อง FC ลองไปพิจารณาเบิ่งหาตรงจิตตรงใจ แฟนคลับแฟนช่อง รอบที่ผ่านมาเพิ่นให้ 61 มันออก 31 รอบนี้เพิ่นให้ 63 มันจะเป็นตัวไหนครับพี่น้อง FC ครับ ไปลุ้นกัน รูปแบบแนวทางของครูบาอาจารย์ เลขลับภูมะเขือ ปล่อยมาก่อนเลยครับพี่น้อง FC บ่ได้สน บ่ได้ย่านดังแล้ววะ คือลูกศิษย์ลูกหาเขาเจ้าหาไว้แต่มื้อวานนี่แหละพี่น้อง FC เพิ่นก็เลยปล่อยมาให้ ปกติแนวทางมื้อวานนี่เพิ่นก็ว่าสิให้มาตั้งแต่มื้อวานนี่แหละ แอดเองก็เลยว่า เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวให้เขาซื้อซะก่อน ให้เขาหาเลาะซื้อซะก่อน เดี๋ยวเขาสิเอาให้ดอกแล้วว่า ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ปล่อยมาให้เฮาพี่น้อง FC ก็คือ 63 กลับหัวเป็น 93 เนาะ พี่น้อง FC โชคหมานร่ำรวย ให้เป็นเศรษฐีกันสู่ผู้สู่คน มีเงินมีทองมาร่วมบุญกันพี่น้องเนาะ รูปแบบแนวทางหางเดียวคอหล่อ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวบนพร้อมพี่น้อง FC ลองไปพิจารณาเบิ่งหาตรงจิตตรงใจ หาโชคหาหมานนำกันพี่น้อง FC เนาะ ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ชุดต่องวดนำแน่พี่น้อง FC คนเบิ่งหลายๆ พี่น้อง FC เย็นนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เจอกันใหม่ รอชุดบนนะพี่น้องเด้อ กดติดตามรอชุดบน สีจิตจาดเมื่อห้าบ่พี่น้อง FC เนาะ เพราะว่ากสิขอเพิ่นไวกว่านี้ดอก เพราะว่ารอบที่ผ่านมามันมาอั้นแล้วพี่น้อง FC ซื้อบ่ได้แล้ว เพราะว่าทั้งพุ่นกะทั้งอุบลนั่นก็หาซื้อบ่ได้แล้วจังซี้นะพี่น้อง FC ทั้งอื่นก็ซื้อบ่ได้คือกัน รอบนี้ก็สิขอเพิ่นไวๆกว่านี้ FC ครับ รอบนี้ก็ลองไปหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจออีกรอบหนึ่งครับ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวบนไม่สนดับ 63 93 ครับพี่น้อง FC เนาะ โชคหมานร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนครับ กับรูปแบบแนวทางเลขลับภูมะเขือ ล่างอย่างเดียว